สวัสดี ฉันคือทรงเจ้าพ่อแล้วนะ มะขามเปรี้ยวมะม่วงดอง ฉันเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย ไม่เกี่ยวแต่ก็ต้องโดน
quest ไฟฟ้าต้องรีบทำต้องรีบทำ quest ไฟฟ้า
ไม่ต้องมาหาเธอหรอกนะ มะขามป้อม
ไปทำ quest กันเถอะนะฉันว่าแถวนี้จะมี quest ดีๆล่ะ
ใช่เลยเพื่อนแถวนี้น่าจะมี quest ใหม่
ก็อาจารย์เดิมใครจับตัวว่า
ฉันด้วย
เฮีย
รวมร่างกันเฉย
จงไปตามหาคนให้ฉัน
โอเคเลยครับนายท่าน
ต้องพูดง่ายอย่างนี้สินะ
เฮ้ยช่วงนี้สิวขึ้นเยอะเยอะ
ให้ช่วยป่ะ
หาช่วยได้เหรอ
ได้อยู่แล้วจากสูตรมะม่วงดองไงล่ะ
หาสูตรอะไรอ่ะ
ทีนี้ก็เตรียมตัวตายได้เลยทาง
อ้าวไม้หักเลยทีนี้
ไม้ของฉัน ไอ้ป้าเอ้ยไฟมือของฉันคือว่า แกไอ้หอยหลอด จะฆ่าแกจะโอยแม่มดฉันเสื่อมแล้วอ่ะไม่เหลืออะไรแล้ว
<laughs> สมน้ำหน้าว
ายวายวายสมน้ำหน้าสิวฉันไม่หายแล้วเห็นไหม
แกบังอาจมากเลยได้สีม่วง
ก็นานๆที่จะได้เป็นพอตเตอร์เนี่ยนะโถ่
นั่นแหละเป็นได้แค่นี้เองงั้นแหละเว้ย
น้อยนะแกพูดอย่างแกว่าแกไม่ได้เก่งมากกว่าฉันนะ
แน่นอนทุกคนว่ามันจะเก่งกว่า
คือว่า ไม่